ครับ มื้อนี้ยามแลงอยู่วัดป่าใหญ่ครับ มาไหว้สารีริกธาตุ 100 ปีก็บ่มีเทื่อหนึ่งครับ คนคลื่นมนุษย์ได้ครับนี่ คลื่นพุทธศาสนิกชน เมืองอุบล เมืองอื่นก็สิมีมานำอยู่ครับ หลายแสนครับ หลายแสนคนครับ หลายแสนครับ จนสิหาทางออกยากแล้วครับ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ประมาณ 5 โมง เกือบสิ 6 โมงแล้วครับ ครับ ของวันที่ 10 ครับ ตอนนี้มาวางดอกไม้ไหว้เพิ่นแล้วครับ โอ้ พุทธศาสนิกชนเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนา เมืองอุบลครับ ขอให้ได้บุญหลายๆ เด้อครับ ได้กุศลผลบุญ ได้ความสุขความสบายใจครับ ได้มากราบไหว้อีกจักศตวรรษใดจังสิได้ไหว้อีกครับ ศตวรรษนี้ว่าได้ไหว้ก็ดีแล้วล่ะครับ
นะคะ ก็จะไปตาม
อีกจักศตวรรษใดจังสิได้ไหว้ครับ
ทำหน้าที่บริการทุกท่านด้วยความยินดี
ครับ สาธุบุญ สาธุบุญ สาธุครับ สาธุ โอ้ย คนหลายอีหลีครับ
แล้วก็ไป
หลายอีหลีครับ
แล้วก็เดินเวียนเทียนรอบนะคะ แล้วก็เดินกลับบ้านเนี่ย ออกได้ทางทิศตะวันออกด้านเดียวค่ะ
สาธุชนเมืองอุบลคนหลาย
ชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ภูมิใจหลายครับ
ชาวอีสาน
เกิดมาเป็นคนภาคอีสานและเมืองอุบลครับ
ที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ สามารถมาได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ยามค่ำๆ นี่ครับ
10 11 12 และ 13 มีนาคม และรัฐบาลไทยได้เปิดให้พี่น้อง
โอ้ย คลื่นพุทธศาสนิกชนบ่เคยเห็นครับ บ่เคยเห็นครับ เพราะจะได้ไหว้ล่ะครับ
นะคะ
ขอสาธุบุญครับ สาธุบุญครับ